นี่น้องๆเราแลกเหรียญเสร็จแล้ว อันนี้คือตู้หยอดเหรียญเราแลกเหรียญเสร็จแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกัน มา อยู่ของเล่นเยอะมากเลย กี้ขึ้นอันไหน ขับรถนี่ป่ะ ขับรถตุ๊กตุ๊กนี่ป่ะ ขับรถตุ๊กตุ๊กป่ะเนี่ยคันเนี้ย มาขึ้นปลาโลมาแล้ว นี่ขึ้นปลาโลมาเอาอันไหนขึ้นอันไหน ขึ้นอันไหนขึ้นอันสีม่วงไหม ขึ้นปลาสีม่วงป่ะ เออไปไปขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย อ่า ขึ้นมาเออ เออ อ่าจับไว้นะนี่จับจับตรงนี้ไว้ลูกจับไว้อ่าแม่หยอดเหรียญให้นะ หยอดเหรียญก่อนนะ อ่า โอ้มีปุ่มให้กดด้วย มาเลย มีหน้าจอให้ด้วย กดเลย ตึ้ง เรื่องอะไร อ๋อมาแล้วนี่ปลาโลมามาแล้ว เออ ดูปลาโลมาดูปลาโลมา โยกโยกเออเขาให้โยกโยกเก็บเหรียญนี่ใช่ไหม โยกเก็บเหรียญใช่ไหมเออนี่ ปิ้วดูปลาโลมา อ๋อ เยี่ยมมากเก่งมากโอ้ขี่ปลาโลมาเก่งมากโหปลาโลมาเปลี่ยนสีด้วยปลาโลมาเปลี่ยนสีด้วยนะ โอ้ปลาโลมาเปลี่ยนสีด้วย เออปลาโลมามันเปลี่ยนสีด้วยนะน้องๆมีสีอะไรสีส้มสีเหลืองสีน้ำเงิน สีแดงด้วยนะ ปลาโลมามันเปลี่ยนสีได้ด้วย ขี่ปลาโลมาโอ้ขี่ปลาโลมาไปไหนคะ ขี่ปลาโลมาไปไหนคะ ขี่ไปลูกขี่ไป
NickyNan Channel.